นาย ณภัทรโชว์ความคลั่งรักใบเฟิร์นออกสื่อ แม้จะยังไร้สถานะชัดเจนแต่ช่วงนี้ พระเอกหนุ่มนาย ณภัทรหัวใจกระชุ่มกระชวยสุดๆ หลังจากที่ยอมรับว่าเดินหน้าจีบสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนกันอีกครั้ง เมื่อสาวใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพสุดน่ารัก พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า สวัสดีปีกระตุยค่ะ ด้านหนุ่ม ณภัทรก็รีบเข้ามากดไลค์ทันที พร้อมคอมเมนต์อีโมจิรูปกระต่ายสื่อรักอีกด้วย